LISA OUTNOW Unlimited LISA LIVE POSTER กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปส่องความคิดเห็นของชาว K-POP กันละกันนะครับผมตามหัวข้อเรื่องเลยละกันนะฮะ ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า เห็นโปสเตอร์นี้แล้วออร่าแรปเปอร์ลอยออกมาฟุ้งเลย แต่ YG หวง beat จัง เอามาให้ลองฟังสักติดก็ไม่ได้ ความเห็นที่2นะครับผม นึกว่าจะ teaser เพลงสั้นๆก็ยังดี อยากได้ยิน beat เสียงตะลิดแล้วสำหรับผมคิดว่าเขาดาว 5-6 วัน ควรปล่อย teaser เพลงได้แล้ว ความเห็นต่อไปนะครับผม หล่อเท่มากรายการให้ผลประโยชน์เท่าไหร่เนี่ย ถึงขั้นเอามาทำเป็นโปสเตอร์ขนาดนี้ไม่ชอบเลย รูป teaser ก็ควรเป็น only poster ดิ จะโปรโมทรายการก็น่าจะเอามาลงเวลาอื่น ที่ไม่ใช่มารวมกับโปสเตอร์แบบนี้ ความเห็นต่อไปนะฮะ รายการนี้ต้องมีดีมากแน่เลย ใช่ไหมเนี่ย YG ถึงกับทำโปสเตอร์บอกล่วงหน้าขนาดนี้ แต่ที่เห็นคลิปของซอนมีไปออกรายการนี้มาช่วงเพลงเขาออก production อลังการมากเลยนะ เห็นแล้วในทวิตมีคนบอกว่าออกข่าวหรือบทความเลยว่า ทางรายการจะจัดเต็มให้ลิซ่ามาก ฉากแสงสีตะการตาแน่นอน แบบแน่นอน ยิ่งใหญ่เกรียงไกรสมกับเป็นลูกพระเจ้าตาก รอดูเลยว่าจะจัดหนักจัดเต็มให้ขนาดไหน แต่ดิฉันรอดูแน่นอนอยู่แล้ว เพราะคุณพิธีกรหล่อเพิ่งเห็นหน้าจากการไปหาคลิปใน YouTube นั่นเอง แต่สำคัญคืออยากรู้ความ mass ของรายการนี้ในเกาหลีว่าระดับใด คือ YG ดูโอเคกับรายการนี้มากเลย โอเคแน่นอนละว่าคนเกาหลีที่ดูรายการนี้มีแน่ๆ แต่แค่อยากรู้ว่าวงกว้างไหมเรตติ้งเป็นยังไง กระแสรายการเป็นอย่างไร ใครพอทราบบ้างไหม อเมริกา 1 เกาหลี 1 ลุ้นต่อว่าจะมีรายการไหน ชวนให้ตื่นเต้นอีกไหม จะยังไม่ชมซีโบกับ YG จนกว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้น แล้วเราดูระหว่างเพลงออก และหลังเพลงออกว่าจะมีแผนอะไรอย่างไรต่อบ้าง ความเห็นต่อไปนะครับผม ข้าพเจ้าเชื่อว่าทั้งฮอนี้งง ทุกคนรู้ โลกรู้ รายการรู้ว่าน้องจะไปออกรายการนี้ <laughs> โพสต์มาแก้เก้อมาก YG นางหมกเม็ด password 480 ตัวอักษร ไม่มีเพลงเป็นน้ำจิ้มให้ฟังเลย spoil ดนตรี 4-5 วิเป็นไอเดียก็ไม่มี นางใช้คำบรรยายผ่านบทความข่าวแทน ไปจินตนาการเอาเดอร์สู พรุ่งนี้ควรต้องมีแล้ว late สุดก็น่าจะเป็นวันพุธ ไม่งั้นตัว MV นางจะไม่ลงจากเทรนในวันจริงนะ YG ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม YG โดน netizen เกาด่าเละเลย เพราะวันนี้คนเขาหวัง teaser MV กันแล้ว <laughs> แต่ส่วนตัวไม่อะไรกับเรื่องโพสต์ยังไงก็ได้ แต่วันปล่อย MV ขอผลงานที่ทรงพลังแบบ 4D Kill This Love How You Like That แบบเปิดมาแล้วว้าว ไม่เอาเรียบเรื่อยๆ เต้นในลานจอดรถอยู่บนยอดตึกเหมือน LSG แล้วเด้อคือมันก็สวยดีแหละ แต่เราว่างานมันไม่ทรงพลังเท่า ดูสวยแบบเรื่อยๆ คิดถึงสไตล์กล่อง ฉากอลังอลังแบบคิดไม่ถึงของ YG สมัยก่อนมากกว่า ก็เป็นยังไงกันบ้างเหรอครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างเหรอครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ